สวัสดีครับ สวัสดี ช่องกิตตินันทั่วทุกคนทุกท่านนะครับ พี่น้อง ดำเนินรายการโดยบ่าวเอนะครับ ผม เมื่อนี้บ่ได้พาพี่น้องเข้าตลาดนัดนะครับ ผมบ่ได้พาพี่น้องเยี่ยมชมงัวนะครับ แต่ว่าก็เกี่ยวกับงัวนะครับ พี่น้อง เป็นการ ปลูกอาหารสัตว์นะครับ พี่น้อง ซึ่งบ่าวเอเลือกที่จะปลูกข้าวโพดนะครับ พี่น้องเป็นนา ปลูกเสนาเลี้ยงนะครับ พี่น้อง ก็ ช่วงฝนพระทันมีเนาะครับ ผมก็ปลูกข้าวโพดนะครับ ผมอันนี้อายุเพิ่นก็สิประมาณอาทิตย์น้อยๆนะครับ พี่น้อง เมล็ดพันธุ์ที่บ่าวเอนำมาปลูกนะครับ พี่น้อง ซื้อมาจาก Facebook นะครับ พี่น้องกิโลละยี่สิบบาทนะครับ ผม กิโลละยี่สิบบาทนะครับ พี่น้องบ่ทันรวมค่าส่งนะครับ ผม ก็สิบวกเพิ่มอีกนิดน้อยนะครับ พี่น้อง เอา สำหรับหลายคนหลายท่านนะครับ ผมที่กำลังมองหาที่กำลังจะปลูกอยู่นะครับ พี่น้องบ่าวเอจะพามาเบิ่งแนวทางนะครับ พี่น้องว่า เป็นจังไดนะครับ ผมน่าปลูกน่าสนใจบ่นะครับ ผม หรือว่าเราจะปลูกหญ้านะครับ ผม เอาเดี๋ยวคลิปนี้บ่าวเอจะมาพาศึกษาเบิ่งนะครับ พี่น้องว่ามันเกิดดีบ่นะครับ ผม เอาอันดับแรกนะครับ พี่น้อง ถ้าพี่น้องคิดจะปลูกนะครับ พี่น้อง ก็ลองคำนวณใส่หญ้านะครับ ผมบ่าวเอก็คิดว่ามันคุ้มกว่าหญ้านะครับ ก็เลย เลือกที่จะปลูกข้าวโพดนะครับ ผมเพราะว่าหญ้าที่บ่าวเอปลูกนะครับ เป็นหญ้าแพงโกลานะครับ พี่น้อง ก็ถืกน้ำ น้ำให้นางสิก็เน่าเบิดนะครับผมเน่าเบิดนะครับ พี่น้องพอ ตกหน้าฝนมานะครับ ก็มีหญ้าธรรมชาติที่เรา สามารถ ใส่เครื่องตัดหญ้านะครับ พี่น้องตัดให้กินได้เลยนะครับ ผมบ่ได้เกี่ยวกับ เฮาอันนี้นะครับ เพราะว่ามันเฉพาะหน้าแล้งนะครับ พี่น้องผู้บ่ได้อัดเฟียงผู้ อยากให้งัวอ้วนหน้าแล้งนะครับ พี่น้องอยากขายได้ราคานะครับ ผมเอา บ่าวเอว่าเอาข้าวโพดนี่แหละพี่น้องโปรตีนดีนะครับ ผม ได้โปรตีนได้ วิตามินได้อิหยังของงัวหลายๆอย่างนะครับ ผม แล้วก็จะเป็นพวก ก็จะทันระยะเวลาที่สัตว์เราจะกินนะครับ พี่น้องเอา อันนี้อายุเพิ่นก็อาทิตย์น้อยๆนะครับ พี่น้องก็งามดีนะครับ ผมเอาเริ่มแตกเริ่มหยังแล้วนะครับ พี่น้อง อันดับแรกนะครับ พี่น้องที่เราจะปลูกนะครับเราก็ไถพรวนดินนะครับ พี่น้องจูดต่อเฟี้ยงออกนะครับ พี่น้องไถพรวนดิน ไถพรวนพอเราไถพรวนดินแล้วนะครับ พี่น้อง เราก็สั่งเมล็ดพันธุ์มาไว้นะนะครับ ผม พอเราสั่งเมล็ดพันธุ์มาปุ๊บนะครับ พี่น้อง บ่ต้องไปแช่น้ำนะครับ พี่น้อง ข้าวโพดกับน้ำนี่บ่ค่อยถือกันปานใดนะครับ พี่น้องต้องให้เพิ่น บ่ต้องเอาไปเฮ็ดอิหยังเลยนะครับ พี่น้องบ่ต้องไปแช่น้ำแช่หยังนะครับ ผมเตรียมถ้าปลูกอย่างเดียวนะครับ พี่น้องวิธีการปลูกนะครับ พี่น้อง วิธีการปลูกที่ถูกต้องนะครับ พี่น้องห้ามเอาน้ำใส่ ทงหน้าเด็ดขาดนะครับ พี่น้องเวลาปั่นนะครับ ให้ปั่นแห้งไว้เลยนะครับ พี่น้อง ปั่นแห้งไปรอบนึงนะครับ ผมพอปั่นแห้งไปรอบนึงปุ๊บ ให้พี่น้อง หว่านข้าวโพดเลยนะครับ ผมเฮ็ดแบบง่ายๆนะครับ พี่น้องบ่ต้องไปโยกคู่บ่ต้องไปร่องนะครับ ผม เฮ็ดแบบง่ายๆนะครับ ผมเฮ็ดแบบเฮาบ่เมื่อยหลายนะครับ ผมนี่แหละครับ ผมเพิ่นเกิดขึ้นมานะครับ พี่น้องเอ้าเฮาบ่ต้องไป เฮ็ดนี่มันเมื่อยหลายนะครับผม ปั่นรอบแรกปั่นรอบแรกเสร็จนะครับพี่น้องเอากะ หว่านเมล็ดพันธุ์เลยนะครับพี่น้องเอา กะสิอยู่ประมาณ ตีเฉลี่ยนะครับพี่น้องกะยี่สิบกิโลต่อไร่นะครับพี่น้อง อันนี้บ่าวเอปลูกไปสี่ไร่นะครับพี่น้องเดี๋ยวจะพายางชมไปเรื่อยๆนะครับผม บ่าวเอปลูกไปสี่ไร่นะครับพี่น้อง ยี่สิบกิโลต่อไร่ปประมาณนะครับพี่น้องอันนี้บ่าวเอเอาทีนะครับสำหรับผู้ใดบ่เอาทีก็สิลดปริมาณลงจักหน่อยนะครับพี่น้องแต่ว่าก็เพื่อตายเพื่อหยังนะครับผม พอเฮาหว่านเสร็จรอบแรกนะครับพี่น้อง หว่านเมล็ดพันธุ์ลงไปปุ๊บนะครับพี่น้องให้รถไถปั่นเลยนะครับผมปั่นรอบเดียวนะครับพี่น้องปั่นคล้ายๆหญ้าลูซี่นะครับผมปั่นรอบเดียวนะครับพี่น้องเอา พอปั่นปุ๊บ พ่อนะครับพี่น้อง ปั่นแค่นั้นนะครับผมวิธีการปลูกมีแค่นั้นพี่น้องบ่ต้องไปเฮ็ดอิหยังหลายนะครับบ่ต้องไปจูบน้ำใส่นะครับพี่น้อง ให้เพิ่นเกิดมา อายุเพิ่นได้ประมาณ สองสัปดาห์นะครับพี่น้องค่อยเอาน้ำใส่นะครับพี่น้องบ่ตายนะครับผมการันตีให้ว่าบ่ตายนะครับพี่น้องเอานี่ของบ่าวเอนะครับ บ่าวเอก็สิเอาน้ำใส่เอาปุ๋ย อ้อยน้ำนะครับผม ปุ๋ยที่บ่าวเอจะใส่นะครับพี่น้องเอา บางทีจะบอกให้นะครับพี่น้องจะบอกสูตรพี่น้องอีกจักน้อยนะครับผมจะใส่ผสม สิบหก สิบหก แปดบวกยูเรียนะครับพี่น้องบวกสี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์นะครับพี่น้องเอา งามนะครับพี่น้องเดี๋ยวบ่าวเอจะพามาถ่ายให้เบิ่งอีกที่หนึ่งนะครับพี่น้องว่าจะเป็นจังไดนะครับผมเอาแต่ว่าการันตีให้แน่นอนว่างามนะครับผม เอาสำหรับหลายคนหลายท่านนะครับพี่น้องอยากปลูกอยู่นะครับผมหรือว่าอยากศึกษานะครับพี่น้องอยากให้ หาอาหารให้งัวกินงัวหลายนะครับพี่น้องเอามาเอาอย่างสี่นะครับพี่น้อง หลายคนหลายท่านนะครับผมว่าเป็นหยังคือว่าปลูกหญ้าเนเปียหญ้าหวานหญ้าลูซี่นะครับพี่น้องเอาบ่าวเอเฮ็ดมาเบิดแล้วนะครับผม ทำมาหมดแล้วนะครับผมซึ่งไม่มีอะไรเหมาะกับหน้าแล้งเลยนะครับพี่น้องหน้าฝนเฮาก็ตัดหญ้าธรรมชาติให้กินได้นะครับผมแต่ว่าหน้าแล้งนี่ก็ เกิดปัญหาจักน้อยนะครับพี่น้องเกิดปัญหาเรื่องน้ำนะครับพี่น้อง เรื่องน้ำสำคัญนะครับผมถ้าเฮาปลูกหญ้าพวก หญ้าลูซี่หญ้าต่างๆนะครับพี่น้องถ้าน้ำเพิ่นบ่ถึงนะครับพี่น้องก็คือ เรียบร้อยนะครับผมแต่ว่าถ้าน้ำชุ่มเกินนะครับพี่น้อง สำหรับ ท่านใดนะครับพี่น้องหรือว่าเป็นหน้าค่ำนะครับผมเป็นนาค่ำนะครับบ่บ่เสียดายนะครับบ่บ่ บ่เฮ็ดนานะครับพี่น้องเอาบ่เสียดายบ่าวเอจะแนะนำให้ปลูกหญ้าขนนะครับพี่น้องหญ้ากอดนะครับผม หญ้าขนหญ้ากอดนะครับพี่น้องอันนี้จะ สู้กับน้ำดีนะครับพี่น้องแล้วก็สิบ่จุกจิกนะครับหญ้ากอดนะครับผม จะเกิดงาม จนสิบปียี่สิบปีนะครับพี่น้องหญ้ากอดหญ้าขนนะครับผมเอา หลายคนหลายท่านนะครับหา สมดุลให้พื้นที่เจ้าของนะครับ พี่น้องหรือว่า หลายคนหลายท่านนะครับ หญ้าหลายเอิ้นน้ำไหลนะครับ ผมบ่อยากเฮ็ดจังซี่นะครับ พี่น้องบ่อยากเฮ็ดให้มันหลายขั้นตอนคือเบาอีกอะสามารถเฮ็ดได้นะครับ ผม สามารถเฮ็ดได้เลยนะครับ พี่น้องกะปลูกหญ้าตามที่เราต้องการนะครับ ผมอันนี้บ่าวเอแค่ ปลูกตัวนี้นะครับ พี่น้องอายุเพิ่นสิประมาณเดือนน้อยๆบ่าวเอก็สิเอาไปบดนะครับ ผมเอาไปบดใส่เครื่องบดทำข้าวโพดหมักนะครับ พี่น้อง ซึ่งถ้ามันหลายนะครับ พี่น้องกะแบ่งปันกันแบ่งปันกันไปนะครับ พี่น้องถ้ามันหลายนะครับหรือว่า ผู้ใดอยากได้นำบ่าวเอก่อนนะครับ ผมโทรมาสอบถามไว้ก่อนนะครับ พี่น้อง ขายให้ราคาบ่แพงนะครับ ผมเอาบ่าวเอก็บอกไปแล้วนะครับ พี่น้องข้าวโพดบ่ทันตัดอยู่สิขายแล้วนะครับ พี่น้อง <laughs> หลายคนหลายท่านนะครับเอา งามบ่ครับพี่น้องเอา กำลังเกิดดีนะครับ พี่น้อง ฝั่งนี้จะเกิดดีมากนะครับ พี่น้อง เอา บ่าวเอก็ว่า เหมาะสมที่สุดแล้วนะครับ พี่น้องกับช่วงเวลาหน้าแล้งจังซี่นะครับ ผม เหมาะสุดที่สุดแล้วนะครับ ผม เฮาบ่ต้องไป ซื้อเฟี้ยงหรือว่าบ่ต้องไป อันนี้นะครับ พี่น้องบ่ต้องไปแค่หัวอาหารหลายๆอย่างนะครับ ผมซึ่งมันจะเกิด การแบบว่า เพิ่มต้นทุนในการเลี้ยงสัตว์นะครับ พี่น้องกำไรเฮาจะสูญเสียนะครับ ผมก็เอาจังซี่นะครับ พี่น้องไม่ต้องไปเพิ่มต้นทุนในการเลี้ยงสัตว์นะครับ พี่น้องเอาจังซี่เลยครับ ผม บ่าวเอแนะนำให้นะครับ พี่น้อง เอา เดี๋ยวพาพี่น้องไปชมไฮ่ต่อไปนะครับ พี่น้องว่าจะเป็นยังไงนะครับ พี่น้อง นี่บ่าวเอวานจังซี่เลยก็คือวานแบบบ่าวเอเว้าในข้างต้นที่แรกเลยนะครับ พี่น้องวานไปแบบจังซี่เลยนะครับ ผมเอาเดี๋ยวพาไปชมไร่ต่อไปนะครับ พี่น้อง เอามาแล้วนะครับ พี่น้องให้ต่อไปนะครับ ผมเอาบ่าวเอพามาชมนะครับ พี่น้อง เกิดดีทุกไร่ทุกพื้นที่หวานหรือเปล่านะครับ พี่น้องหมูหรือเปล่านะครับ พี่น้องเอาปลูกง่ายๆมันคือสิขึ้นครับเพียนะครับ พี่น้องหมูหรือเปล่านะครับ ผมเอาบ่ได้หมูนะครับ พี่น้องพาพี่น้องมาทั่วเบิ่งนะครับ ผม ว่าเกษตรกรบ้านเฮานะครับ พี่น้อง แนวใดสิลดต้นทุนนะครับ พี่น้องบ่าวเอพาไทยเบิ่งเบิดนะครับ พี่น้องแนวใดสิเฮ็ดให้พี่น้องเกษตรกรบ้านเฮานะครับได้กำไรหลายนะครับ ผมจากการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงโคกระบือนะครับ พี่น้องหรือว่าจะเลี้ยงเป็นแนวอื่นนะครับเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะนะครับ พี่น้องเลี้ยงไก่ไข่นะครับ ผมเดี๋ยวว่าเอจะพาชมนะครับ ผม เอาว่ามันสิเป็นจังไดนะครับ พี่น้อง นี่แหละครับการลดต้นทุน หลายคนหลายท่านอยากพ้ออยากเห็นนะครับ พี่น้องหรือว่าอยากมาเบิ่งนะครับ อยากมาเห็นด้วยตาเจ้าของเองนะครับ ผมว่ามันเป็นจังไดนะครับ พี่น้อง เอา กะมาเบิ่งได้นะครับ พี่น้องเดี๋ยวบ่าวเอพามาเบิ่งนะครับ พี่น้อง ฝั่งนี้ก็จะสวยงามนะครับ พี่น้องเอา ให้นี่ก็งามคือกันนะครับ ผม นี่แหละครับพี่น้อง เฮาบ่ต้องไป ถ้าเฮามีข้าวโพดหมักแล้วนะเฮาก็บ่ต้องไปแค่หัวอาหารนะครับพี่น้องบ่ต้องไป แค่เฟืองนะครับพี่น้อง ซึ่ง ถ้าเปรียบเทียบนะครับพี่น้องถ้าเปรียบเทียบเป็นแบบว่า เฟืองกับ ข้าวโพดหมักนะครับพี่น้องถ้าเฮามาเฮ็ดเองจังซี่นะครับผมสี่ไร่บ่าวเอการันตีให้ว่าบ่บ่ต่ำกว่าร้อยถุงแน่นอนนะครับพี่น้องสี่ไร่นะครับผมเปรียบเทียบกับเฮาไปซื้อนะครับพี่น้องไป เราไปซื้อ เราไปซื้อเฟืองนะครับซึ่งโปรตีนก็บ่หลายนะครับพี่น้อง ซึ่งบ่บ่ค่อยมีโปรตีนให้สัตว์แล้วก็เป็นแบบว่า เป็นแค่เฟืองนะครับพี่น้องเอา กินอิ่มไปก็คล้ายๆมาม่านะครับพี่น้อง กินอิ่มไปก็คล้ายๆมาม่านะครับผมก็โปรตีนไม่ค่อยเยอะนะครับพี่น้องแต่ว่าเฮาก็เสีย ก้อนละสามสิบถึงสามสิบห้านะครับพี่น้องรวมส่งนะครับผมพี่น้องก็เฉลี่ยเอานะครับพี่น้องว่าข้าวโพดบัก ที่เฮาเฮ็ดนะครับผม ตกต้นทุนในการ เฮ็ดแล้วมัน ต้นจักบาทนะครับผมเฮาก็ลองคำนวณเบิ่งนะครับพี่น้องว่าอันไหนมันสิลดต้นทุนนะครับพี่น้อง ถ้าเฮาเลี้ยงงัวเป็นหนาบ่าวเอแนะนำเลยนะครับพี่น้องเอาจังซี่นะครับพี่น้อง หางัวตัวที่เหมาะสมแล้วก็เลี้ยง เลี้ยงเพิ่นให้เพิ่นสมบูรณ์นะครับพี่น้องแล้วก็จะได้กำไรได้ผลตอบรับที่ดีนะครับพี่น้องสำหรับพี่น้องเกษตรกรบ้านเฮานะครับพี่น้อง เอา นี่แหละครับผม ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนะครับพี่น้องจากช่องกิตินันทัวร์นะครับผมเอา บ่าวจะพามาทัวร์มาชมเบิ่งนะครับผม งามเนาะครับพี่น้องเนาะ เอา เดี๋ยวพาไปเบิ่งไฮใหญ่อีกไฮหนึ่งนะครับพี่น้อง ไปครับผม เอามาแล้วครับพี่น้องอีกไฮหนึ่งนะครับพี่น้อง บ่าวเอก็ถือว่าโอเคนะครับผมถือว่าปลูกเป็นปีแรกนะครับพี่น้อง ได้ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับผม ปลูกเป็นปีแรกเจ้าของหัวแต่เคยปลูกข้าวโพดนะครับพี่น้องก็ใส่วิธีปลูกแบบบ่เมื่อยเจ้าของนะครับผมแล้วก็ลด ต้นทุนลดต้นแห้งนะครับพี่น้อง บ่ได้จ้างคนมาปลูกนะครับพี่น้องอันนี้คือหว่านไปคือยังเม็ดข้าวนะครับผมก็เกิดดีนะครับผม ใส่วิธีการลดลดต้นทุนลดต้นแรงลดค่าจ้างนะครับพี่น้องก็จ้างแต่รถไถนะครับพี่น้อง เฮาก็ลองคำนวณเบิ่งนะครับพี่น้อง อันนี้บ่าวเอก็ถือว่าโอเคนะครับผม เดี๋ยวอีก บ่าวเอจะค่อยมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆนะครับผมว่าการเจริญเติบโตของเพิ่นนะครับหลังจากใส่ปุ๋ยใส่น้ำไปแล้วนะครับพี่น้องจะเป็นจังไดนะครับผม เอา จะพาพี่น้องมาศึกษาดูเรื่อยๆนะครับผมสำหรับเกษตรกรนะครับผมผู้อยาก เลี้ยงหรือว่า ผู้อยากปลูกนะครับพี่น้องบ่ว่าจะเป็นสัตว์บ่ว่าจะเป็นหยังนะครับผม เอา สำหรับท่านใดนะครับ ผม ข้องใจเรื่องใดนะครับ ผม โทรมาสอบถามบ่าวเอนะครับ ผมเดี๋ยวบ่าวเอจะ แปะเบอร์ไว้ให้นะครับ พี่น้องเอา มาก็มากวนแล้วนะครับ พี่น้องเอา สุดท้ายท้ายสุดนะครับ ผมบ่าวเอขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องนะครับ ผมฝากในเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ พี่น้องเอามามากวนแล้วนะครับ พี่น้องเดี๋ยวพาเมียก่อนนะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้บ่าวเอกับน้องโซ่น้ำนะครับ ผมขอบคุณครับ